ทหารพรานที่ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกคนต่างมีค่าหัว ระดับทหารพรานเนี่ย หนึ่งแสนบาทหากมือปืนรับจ้างผู้ใดสังหารทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้เนี่ยถ้าเป็นทหารพรานเนี่ยจะให้ หนึ่งแสนบาทระดับรองผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองร้อยเนี่ย หนึ่งล้านบาท สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง มูลเหตุแรงจูงใจที่จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าอยากจะให้ลุงนนท์นั้นเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เคยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ฟังหน่อย เพราะว่าเกิดไม่ทันว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยย้อนถามกลับไปว่าเกิดช่วงไหนปีไหนเขาก็บอกว่าเกิดช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ บ้านอยู่ในพื้นที่แถบอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดไม่ทันไว้อย่างนั้นเล่าให้ฟังหน่อยนะครับผมก็เลยวกกลับมาแล้วก็นำเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการเล่าของผมในครั้งนี้นะครับจะเล่าเป็นภาพรวมขนาดใหญ่ จะไม่เล่าเฉพาะจุดเฉพาะกองร้อย นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของส่วนกำลังรบที่ส่งฐานพาจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าไปในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในอดีตพี่น้อง ก็ต้องยอมรับกัน นะครับว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย มีผู้มีอิทธิพลมีมือปืนรับจ้างเนี่ยค่อนข้างเยอะ เท่าที่จำได้นะครับในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ย ทางกองปราบปรามกรมตำรวจเขาก็ได้ปราบปราม ผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี แถบหนองยาป้องอย่างเงี้ยนะครับแถบเขาย้อยแถบท่ายางแถบแก่งกระจานอย่างเงี้ยเป็นแหล่งมือปืนและมือปืนในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าเป็นมือปืนที่ขึ้นชื่อ คือไว้ใจได้ ถ้าจ้างแล้วไม่ผิดหวังเรื่องนี้นะครับก็ต้องไปถาม ท่าน พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับท่านเคยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แถบนั้นนะครับผมก็ไปชมคลิปของท่านก็เห็นท่านเล่าเรื่องราววีรกรรมของท่านตลอดนะครับก็เป็น เอฟ ซี ของท่านอยู่บางช่วงบางตอนท่านก็ได้พูดถึงเรื่องราววีรกรรมของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยบอกว่ามันแน่จิตใจมันเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสีย นะครับก็ขอบคุณท่านพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรมาณโอกาสนี้ด้วยท่านปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรีส่วนทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยถูกส่งเข้าไป ในพื้นที่อำเภอสามร้อยยอดอำเภอปราณบุรีอำเภอกุยบุรีอำเภอเมืองอำเภอทับสแก อำเภอบางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่มุ่งหน้าไปทางจังหวัดชุมพร นะครับ จำได้นะครับผมเดินทางไปในช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ออกจากค่ายปักธงชัยในช่วงสายๆจำได้นะครับเป็นช่วงปีใหม่เหมือนกันช่วงนั้นจำได้ว่า มีคำสั่งให้ลาพักแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ลาพักมีภารกิจเร่งด่วนบอกว่า พื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันไม่สงบสุข จะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แถบนั้นนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยผมเข้าใจว่าทหารพรานเนี่ยจะถูกส่งไปในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับก็เข้าใจผิดนิดนึงนะครับจริงๆแล้วกำลังพลที่ถูกส่งเข้าไปในครั้งนั้นถูกแบ่งไว้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยหกกองร้อยแล้วถูกส่งเข้าไป ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดชายแดนอีกหกกองร้อย ตามแผนยุทธการใต้ร่มเย็นที่ สิบห้า นะครับก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพร นะครับแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปทางระนองขึ้นไปนครศรีธรรมราช ทุ่งสงนะครับบ้านนาเดิมแถวเขาช่องช้างแถวกาญจนดิษฐ์ทางด้านนู้นนะครับก็เป็นการเดินทางไป ปฏิบัติภารกิจของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทีนี้ ทหารพรานที่ถูกส่งกำลังลงในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในช่วงนั้นนะครับไปอยู่ที่ไหนบ้างในช่วงแรกๆนะครับบก.ของหน่วยเฉพาะกิจพรานดงส่วนแยกที่สิบหกเนี่ยตั้งอยู่ที่หาดวนกรพี่น้องในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หากไปเที่ยวหาดวนกรก็จะเห็นมีพวกทหารพรานนักรบชุดดำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมนะครับส่วนตัวของลุงนนท์นั้นก็เข้าไปประจำการในพื้นที่ด่านสิงขรด่านสิงขรในอดีตมันไม่ได้เหมือนเช่นทุกวันนี้ด่านสิงขรในอดีตนะครับเป็นด่านเล็กๆเป็นเส้นทางเล็กๆจากถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางเทือกเขาตะนาวศรีนะครับด่านสิงขรในอดีตมีบ้านอยู่ไม่เกินสิบห้าหลังคาเรือน นะครับชาวบ้านแถบนั้นพูดภาษาไทยไม่ได้ ถามว่าทำไมจึงรู้ว่าพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อเคลื่อนกำลังเข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ย นะครับก็ไปหาข่าวไป อสอบถามพี่น้องประชาชนอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทหารกะเหรี่ยงทหารมอญไม่ว่าจะเป็นผกคผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้ข่าวเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาไม่ให้ความร่วมมือ นะครับมิหนำซ้ำนะครับบางคนเขาก็เดินเข้าบ้านปิดประตูโครม หายลับเข้าไปในบ้าน พอเราตั้งฐานปฏิบัติการเสร็จรุ่งเช้าของวันใหม่เราก็ออกลาดตระเวนนะครับไปตามสวนไปตามไร่ของชาวบ้านชาวบ้านในพื้นที่แถบนั้นสมัยก่อนก็ปลูกพวกมันสำปะหลังก็มีปลูกอ้อยก็มี ส่วน ในพื้นที่ใกล้เคียงเขาจะปลูกต้นเปล้า ต้นเปล้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพรพี่น้องแต่ สมุนไพรแบบไหนเอาไปรักษาโรคอะไรต้องบอกพี่น้องตรงๆว่า ไม่รู้จริงๆนะครับแต่ก็เข้าไปหาข้อมูลอยากจะรู้ว่าใครคือผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใครคือมือปืนรับจ้างที่รับจ้าง เหนี่ยวไกปืนสังหารคนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ฟาวนะครับก็ ไม่มีข้อมูลมีหนำซ้ำ ทหารพรานที่ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกคนต่างมีค่าหัว ระดับทหารพรานเนี่ย หนึ่งแสนบาทหากมือปืนรับจ้างผู้ใดสังหารทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้เนี่ยถ้าเป็นทหารพรานเนี่ยจะให้ หนึ่งแสนบาทระดับรองผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองร้อยเนี่ย หนึ่งล้านบาท นี่คือค่าหัวของพวกเรา มันไม่มีทหารพรานที่ไหนที่จะมีค่าหัวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเมืองว่าไง ในช่วงนั้น นะครับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณสามท่าน เขาเป็นสสสสทั้งสามท่านเนี่ยในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าพ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะครับจากนั้นเขาก็นำเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเข้าไปกดดันในสภาผู้แทนราษฎร เขาบอกว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปไล่ล่าไปไล่ฆ่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่คือข้อมูลที่นักการเมืองนำเข้าไปพูดในสภาผู้แทนราษฎรในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถามว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริงไหม มันเป็นเรื่องจริงเพียงบางส่วน ในช่วงนั้นพวกเราเข้าไปเนี่ยนะครับภารกิจก็คือปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง ผู้ที่ถูกเราไล่ล่าส่วนมากก็เป็นมือปืนรับจ้างเป็นผู้มีอิทธิพล ถามว่าเอาอำนาจอะไรไปใช้ตรงนั้น ก็ต้องบอกพี่น้องนะครับช่วงนั้นเขาก็ประกาศกฎอัยการศึก ทำให้ทหารเนี่ยนะครับสามารถปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาได้ ทีนี้ในพื้นที่สมัยก่อนมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรในพื้นที่นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยต้องยอมรับหนึ่งมือปืนรับจ้าง แร่เถื่อน ไม้เถื่อน ของหนีภาษีทางทะเลเพราะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ทางด้านทิศตะวันตกนะครับมันจะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีข้ามเทือกเขาตะนาวศรีก็จะเป็นป่าภูเขาเข้าไปในประเทศของเพื่อนบ้านก็คือประเทศพม่าส่วนทางด้านทิศตะวันออกเป็นทะเล นะครับเมื่อทะเลมันก็จะมีของหนีภาษีเนี่ยเข้ามาที่ทางด้านหาดวรรณกรในพื้นที่อีกหลายจุดในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีเรือนำสินค้าหนีภาษีพวกบุหรี่พวกเหล้าเถื่อนพวกเนี้ยเข้าไปส่ง ส่วน ทางเทือกเขาตะนาวศรีที่เชื่อมต่อกับประเทศพม่าเนี่ยมันจะมีเหมืองแร่นะครับในพื้นที่อำเภอบางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่นะครับแถบเหมืองเยี่ยงอย่างเงี้ยมีหลายมีหลายเหมืองนะครับส่วนมากมันก็จะเป็นเหมืองแล้วก็เป็นแร่เถื่อนนะครับพวกเราเข้าไปก็ไปขัดผลประโยชน์เขากองร้อยของลุงนนท์เนี่ยเคยจับกุม พวกไม้เถื่อนได้เยอะทีเดียวนะครับในช่วงแรกๆประมาณสัก ห้าหก วันแรกเนี่ยนะครับเราสามารถ ยึดพวกรถแมคโครรถแทรกเตอร์รถคีบไม้แล้วก็ประชาชนคนงานที่เข้าไปตัดไปทำไม้เถื่อนในพื้นที่ประเทศพม่าตรงช่องทางด่านสินขอนเนี่ยจับได้เยอะเมื่อยึดได้แล้วเอาไปไหนเอาไปส่งที่บก.ส่วนแยกที่สิบหกหน่วยเฉพาะกิจพรานดง ซึ่ง ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในขณะนั้นก็คือพันเอกสมชัยวิษณุวงศ์ปัจจุบันนะครับท่านอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีโอกาสได้เจอท่านแล้วก็ทักทายแล้วก็เล่าความหลังให้ท่านฟังนะครับท่านก็ได้แต่อมยิ้มอย่างเดียวท่านไม่ค่อยพูดท่านไม่ค่อยจานะครับท่านเป็นคนที่พูดน้อย ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอท่านสองครั้งนะครับเจอที่ รัฐสภาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเจอที่งานศพ ทหารพราน นะครับพี่บุญส่งมะลิหวนเสียชีวิตอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับก็มีโอกาส ได้พบกับท่านก็ได้พูดคุยกับท่านทีนี้จะมาเล่าเรื่องการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นะครับกำลังพลทหารพรานส่วนหนึ่งเนี่ย อยู่ในพื้นที่อำเภอกุยบุรีอำเภอสามร้อยยอด สามร้อยยอดในอดีตหากพี่น้องเคยได้อ่าน บทเขียนหรือว่านวนิยายใน หนังสือ รายสัปดาห์บางกอก เรื่องราวที่นักเขียนเขาเขียนขึ้นเนี่ยพี่น้องมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นในพื้นที่สามร้อยยอดปราณบุรีกุยบุรีเป็นแหล่งมือปืนรับจ้างที่ มือฉมัง ถามว่าพวกเรากลัวไหมตอนนั้น ก็บอกพี่น้องเป็นทหารพรานมันมีอาวุธปืนอยู่ในมือเพราะฉะนั้นเรื่องความหวาดกลัวอะไรต่างๆเนี่ย ถูกตัดออกไปจากหัวใจนะครับไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนบอกตรงๆว่าไม่กลัวคือมันมีการขู่เป็นระยะระยะจากพวกมือปืนรับจ้างเนี่ย แต่ว่าพวกเราไม่กลัว นะครับก็ปฏิบัติภารกิจบางครั้งนะครับออกไปลาดตระเวนในพื้นที่แถบนั้นก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ปลูกฝิ่นปลูกกัญชาอย่างเงี้ย เยอะมากพี่น้องไปตัดไปทำลายไอ้พวก กัญชาที่เขาปลูกไว้พวกฝิ่นที่เขาปลูกไว้เนี่ยโอ้โหเป็นร้อยๆไร่พี่น้อง ถามว่าทำไมต้องไปตัดไปทำลายก็มันเป็นคำสั่งพี่น้องคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือคำสั่งจากสวรรค์ไม่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำสั่งทำอย่างเดียวปฏิบัติตามเท่านั้นห้ามถามห้ามเถียง นะครับนี่คือเรื่องจริง ด้วยเหตุนี้ก็ยิ่งไปก็เรียกว่าไปสร้างเงื่อนไขในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่ากลุ่มที่เขาเสียผลประโยชน์เนี่ย มันเยอะมากในพื้นที่ สามร้อยยอดกุยบุรีปานบุรีแถบเนี้ยนะครับเทือกเขาตะนาวศรี หากพี่น้องอยู่ในพื้นที่ก็คง พอจะรู้เรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ถามว่าทำไมฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยจึงเดินทางไปปฏิบัติภารกิจได้ทั่วประเทศมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเขาก็งงเหมือนกัน การปฏิบัติภารกิจของฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยในอดีตมันไม่เหมือน ทหารพรานปัจจุบันชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ยขึ้นตรงกับกองทัพบกขึ้นตรงกับ รัฐบาล ไม่ได้ขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองภาคที่สามภาคที่สี่ไม่ใช่อันนั้นคือการเข้าใจผิด คำสั่งแต่ละคำสั่งแต่ละครั้งต้องออกมาจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าเท่านั้น สามหนึ่งห้าคือแม่งานคือต้นสังกัดของชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย หากพี่น้องได้เคยติดตามเรื่องราวว่าเอ๊ะทำไมค่ายปักธงชัย จึงถูกยุบเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล เพราะว่าต้นสังกัด เขายุบตัวเอง เพราะว่า มันไม่มีผู้ก่อการร้ายไม่มีกองกำลังทหารเวียดนามให้ปราบปรามกวาดล้างแล้ว ต้นสังกัดซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจเขาเรียกสปกสามหนึ่งห้าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสามหนึ่งห้าเขาก็ยุบตัวเอง นะครับมีคำสั่งจากหน่วยเหนือเขาบอกว่ายุบไปเถอะเพราะว่ามันไม่มีผู้ก่อการร้ายไม่มีกองกำลังทหารเวียดนามมันไม่มีฝิ่นไม่มีเฮโรอีนให้ปราบแล้วเขาก็ยุบเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ ทหารพรานค่ายปักธงชัยทำไมจึงมีภารกิจไปปราบปรามกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพราะว่าเรามีพี่ใหญ่ของเราคือสปกสามหนึ่งห้านั่นเอง สามหนึ่งห้าในช่วงนั้นนะครับก็จะมีคณะนายทหารระดับผู้บัญชาการทหารบกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอกพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พลเอกวิชิตยาทิพย์ แล้วก็นายทหารอีกเยอะนะครับก็นั่งกันอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกแถวแถวถนนราชดำเนินนี่แหละพี่น้องถามว่าเคยไปไหมเคยไป นะครับเปิดประตูเข้าไปที่แรกทหารเวรเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปสหเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไป เราบอกว่ามาจากค่ายปักธงชัยจะขึ้นไป ข้างบนไปค้นเอกสารเขาก็ปล่อยเข้าไปพอเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายพี่น้องสุนัขสงครามสองตัว อยู่ที่หน้าลิฟต์ห้อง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 มันจะงับเรานะครับแต่ว่านายทหารที่ควบคุมสุนัขเนี่ยเขาก็ดูแลดีจากนั้นก็สามารถ ขึ้นไป ตรวจค้นเอกสารก็ไปพบปะกับผู้บังคับบัญชาได้นะครับแต่ปัจจุบันเขาไม่น่าจะให้เข้าไปอันนี้เล่าเรื่องราวในอดีตให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่าเคยเข้าไปในบกทบไหมนะครับก็บอกว่าเคยเข้าไปทีนี้วกกลับมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับก็จะมีเก้าสี่เก้าอยู่ทางกุยบุรี นะครับเก้าสี่เก้าน้ำเรียกขันของเขาก็คือมาตุภูมิ นะครับในพื้นที่แถบนั้นกำลังพลทหารพรานเนี่ยหนึ่งกองร้อยอัตรากำลังมันก็จะมีกำลังพลแปดสิบนายเจ้าหน้าที่โครงเนี่ยสี่นายผู้บังคับกองร้อย ยศจ่าสิบเอกเนี่ยหนึ่งนายจ่าสิบเอก รองผบร้อยหนึ่งนายสิบเอกยุทธการหนึ่งนายสิบเอกสื่อสารหนึ่งนาย ในหนึ่งกองร้อยเนี่ยจะมีข้าราชการประจำซึ่งเป็นทหารประจำการเข้าไปดูแลควบคุมทหารพรานเนี่ย มีสี่นายเท่านั้น นี่คือเรื่องจริงถามว่าไปควบคุมทหารพรานเนี่ยควบคุมแบบไหนควบคุมอย่างไรเอาอยู่ไหมบางกองร้อยเอาอยู่บางกองร้อยเอาไม่อยู่ ผู้บังคับกองร้อยหรือว่ารองผู้บังคับกองร้อยหรือเจ้าหน้าที่โครงเนี่ยกองร้อยไหนที่เขี้ยว นะครับอยู่ไม่ได้พี่น้องเพราะว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ย มันมีทั้งนักเลงหัวไม้มีทั้งมือปืน มีสารพัด ที่เข้ามาเป็นทหารพรานเนี่ยการที่จะเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ย มันต้องกล้า และแถมด้วยบ้า ถ้าอย่างนั้น มาเป็นทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นพอหลังจากที่ฝึกจบถูกส่งเข้าไปที่ส่วนกำลังรบพอไปถึงส่วนกำลังรบเนี่ยเขาจะบรรจุกำลังพลส่วนนี้บรรจุตามกองร้อยต่างๆจากนั้นให้ออกชายแดนเลย จะไม่มีโอกาสได้อยู่เฝ้าค่ายไปรบกลับมามาอยู่ค่ายประมาณสิบวันสิบห้าวันให้ออกชายแดนอีกแล้ว ออกชายแดนกลับมา พักสิบ สิบห้าวันบางครั้งหนึ่งเดือนกลับมาค่ายออกชายแดนกลับจากชายแดนกลับค่าย ฝึกทบทวนออกชายแดนมันวนเวียนอยู่แบบนี้พี่น้องทหารพรานค่ายปักธงชัยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทีนี้ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเราก็ในช่วงนั้นที่เข้าไปนะครับก็สามารถไปปราบปรามผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง ค่อนข้างเยอะถือว่าประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจ แต่ ไม่สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ได้นานถามว่าทำไมจึงอยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ไม่นาน เพราะว่าทางสสเจ้าของพื้นที่เขาได้นำเรื่องนี้เข้าไป กดดันไปหารือในสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นก็มีคำสั่งจาก หน่วยเหนือบอกว่าให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเดินทางกลับต้นสังกัด ที่ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา การเดินทางไป ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ไปสองครั้งพี่น้อง นะครับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับไปอยู่ประมาณสักหกเดือนหรือยังไงเนี่ยกลับมากลับมาเขาก็มีการสับเปลี่ยนกำลังแล้วก็เอากำลังส่วนอื่นเนี่ยขึ้นไปแทน ส่วนลุงนนท์กลับมา ไม่อยู่แล้วกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดไอ้พวกไอ้หมอเหยินพวกไอ้คูณพวกเนี้ยกอดคอฝึกมาด้วยกันบอกเฮ้ยมึงมาอยู่กองร้อยเก้าหกห้าสิปุ้งครับกองร้อยใจดีนะว่าอย่างนั้นผมก็เลยตัดสินใจ ขอ ย้ายจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดอินทรีเหินไปอยู่ที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร ผมอยู่ในยุคของจ่าสิบเอกดำริจรดลเป็นผู้บังคับกองร้อยหัวหน้าคงคาวินกังวลหรือว่าจ่าสิบเอกคงคาวินกังวล นายทหารจาก ทหารช่างจังหวัดราชบุรีเข้าไปเป็นนายสิบยุทธการอยู่ผมอยู่ในช่วงนั้นพี่น้องร้อยเก้าหกห้าเนี่ยแล้วก็อยู่ยาวมาจนช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็มีคำสั่งให้ขึ้นบ้านล่มเกล้าแต่ในวันที่เขารบหนักๆที่บ้านล่มเกล้าบอกพี่น้องตรงๆว่าผมไม่ได้ขึ้นกับเขา นะครับไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปเล่า นะครับแต่ถามว่าทำไมรู้เรื่องราว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านร่มเกล้า ผมมีเอกสารผมมีวารสารที่มันอยู่ในมือผม ผมมีคำสั่งปฏิบัติภารกิจอยู่ในมือผมผมก็เลย รู้ข้อมูลว่า ยุทธการบ้านร่มเกล้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นแบบไหนเกิดขึ้นอย่างไรและสุดท้ายมีคำสั่งในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีคำสั่งจาก กองทัพบกจากรัฐบาลให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง นะครับก็รู้เรื่องราวกับเขาอยู่ นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากรู้เรื่องราวการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ สามารถฝากข้อคอมเมนต์สอบถามได้นะครับเพราะว่าผมอยู่ที่นั่น ประมาณสัก ห้าหก เดือนเห็นจะได้อยู่นานเหมือนกัน นะครับแต่ว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่เดินทางไปตอนนี้นะครับก็มีพันเอกถวันเหมเพชรก็เคยไปด้วยกันนะครับแต่พอไปอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาก็สอบในสิบได้นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นฝอหนึ่งโรงเรียนทหารพรานอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอันนั้นเพื่อนกันเพื่อนกัน นะครับรบมาด้วยกันรบในแผนยุทธการยุทธชัยสามด้วยกันแล้วก็ไปประจวบคีรีขันธ์ก็ไปด้วยกันแล้วก็มีอีกคนหนึ่งพันโท ชัยนรงค์ธนงอาสาตอนนี้อยู่ที่กรมนโคราชอันนั้นก็เพื่อนกันแล้วก็ไปด้วยกันรบด้วยกันแต่เขามาสอบในสิบได้แต่ลุงนนท์ นะครับตามที่เคยบอกไม่มีวุฒิทางการศึกษา มีแต่ความกล้า มีแต่ความบ้าเท่านั้น คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ